ถ้ากูรู้อนาคตนะ จะขอจ่ายค่าอาหารคูณ10แม่งเลย
คุณเหนือครับมือนิ่งๆหน่อยครับผมงับไม่ถึง
เย็นไว้เหนือ เย็นไว้ นิ่งสงบ สยบ นิ่งได้ก็เฮียแล้ว
อ๋อ
ขอโทษครับคุณลมร้อนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรกางเกงผมหนา
แต่ว่ามันเลอะหมดเลยอะครับต้องรีบเช็ดออกนะครับคุณลมไม่งั้นมันจะเป็นคราบแล้วก็จะซักไม่ออกนะครับ
คุณเหนือครับ ผมไม่เป็นไรครับแต่ผมจะเป็นแน่ๆถ้าคุณยังไม่หยุด
ขอโทษครับคุณลม เจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมต่างหากที่ต้องขอโทษ แต่ ถ้าคุณรู้สึกผิดจริงๆคุณช่วยป้อนผมดีๆหน่อยสิครับ ผมไม่ถูกกับของร้อน
ไม่ดีมั้งครับ โอ๊ย
โอ๊ยขอโทษครับ พอดีมัวแต่มองทางอ่ะ กะไม่ถูกเลย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรก็บ้าแล้วโดนเจ้าบ่าวอ่อยขนาดเนี้ยถ้ากูสงบได้กูก็ไปบวชเป็นพระแล้ว ตั้งสติไว้เหนือ งั้นรีบกินดีกว่าครับมันใกล้หมดแล้ว กี่ทีครับคุณลม กี่คำครับ อร่อยไหมครับ
คุณเหนือครับ
ขอมีเธอข้างกัน เท่านี้ก็ไม่ต้องการพิธีใด